ได้ของเล่น ให้ไปซื้อแล้ว3ชุด สายตาน้ำเสียงมันฟ้องว่า ห่วงอาจารย์สมปองมากอาจารย์อย่าน้อยใจน้องนะ คนเรา มันรู้จักกันน่ะนะมันก็ห่วงใยมันไม่ใช่อะไรหรอกเราไม่มีเหตุผลอื่นหรอกแต่ว่าผิดถูกว่าไปตามผิดถูกแต่ว่า คนเรานะมันเคยรู้จักกันเป็นพี่เป็นน้องกันเมื่อ คนที่เรารู้จัก มีปัญหาเกิดเรื่องสิ่งที่สำคัญคือเราก็ต้องให้กำลังใจ หน้าที่เราใช่ไหมล่ะเราก็อยากให้กำลังใจให้เคลียร์ตัวเองได้ ดีแคร์ตัวเองได้ นะคะแล้วก็ให้แบบพ้นมลทินพ้นอะไรไปเรื่องยืมเงินมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ค่ะเรื่องยืมเงินมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ถ้ามันแบบ มีที่มาที่ไปแล้วก็เงินที่หยิบยืมกันเป็นเงินส่วนตัวไม่ใช่เงินบริจาคไม่ใช่เงินวัด มันก็มีลู่มีทางให้ไปได้อยู่แต่ที่สำคัญเราต้องยืนยันความบริสุทธิ์ในส่วนของเรา ว่าเราไม่ได้รู้เห็นว่าเราถ้าเรารู้มาก่อนว่าเป็นเงินวัดเราก็ไม่เอา เราก็ต้องยืนยันตรงจุดนี้นะคะก็รีบไปเข้าพบเจ้าหน้าที่ซะอะไรซะแสดงความบริสุทธิ์ซะ นะคะมันก็แค่นั้นแหละ มันไม่ได้มีอะไรเยอะมากกว่านั้น ดิฉัน ให้สัมภาษณ์หลังจบรายการแล้วนะทุกคนสามารถไปดูได้นะคะเนี่ยดิฉันก็เอาลง TikTok แล้วก็สามารถไปดูได้ตามฟังได้ดิฉันเป็นคนแบบ ไม่มีนอกไม่มีใน แพรรี่อ่ะ แพรรี่ความเป็นแพรรี่อ่ะทุกคนไว้ใจได้ ดิฉันเป็นคนแสดงความคิดเห็นอะไรก็ตรงไปตรงมา ดิฉันมีความเป็นธรรม กับทุกเรื่องที่ดิฉันแสดงความคิดความเห็น นะคะไม่มีหรอกว่า เอาเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวมาอยู่เหนือหลักการ อยู่เหนือความเป็นธรรมไม่มี แต่สิ่งที่ทำได้ในฐานะของคนที่เราเป็นพี่เป็นน้องกันคือเราก็ห่วงใย เราต้องห่วงใยกันเป็นห่วงกันให้กำลังใจกันอันนี้เป็นสิ่งที่เราทำได้ แต่ก็จะต้องย้ำว่าผิดถูกให้ว่ากันไปแต่ก็เข้าใจดิฉันเถอะนะ ก็ดิฉันก็บอกแล้วไงดิฉัน โอ้ยมันอยู่ทุกคนต้องมาอยู่ในจุดที่ดิฉันอยู่แล้วทุกคนจะเข้าใจ เรามันไม่ได้แบกแค่ความเป็นพี่เป็นน้องระหว่างกันไง เราแบกความเป็นอินฟูเราแบกความรับผิดชอบต่อสังคมเวลาเราไปนั่งบนโต๊ะรายการโหนกระแสเราไปในฐานะของความเป็นอินฟู ไปแสดงความคิดความอ่าน นะคะแทนผู้คนในสังคม ฉะนั้นเราก็ ความยากมันอยู่ตรงที่เราก็ต้องพูดให้บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นเพราะคนที่มีประเด็นเป็นพี่ชายเรา คนที่มีประเด็นเป็นพี่ชายเรา ฉะนั้นเราไปพูดเรื่องที่เกี่ยวกับพี่ชายเราหนึ่งเราก็ต้องแคร์ความรู้สึกของพี่ชายเราสองเราก็ต้อง อะไรอ่ะให้เกียรติ กับคนดู ใช่ไหมคะเพราะเขาก็คาดหวังที่จะเห็นเรา แสดงความคิดเห็น อยู่บนหลักการและความถูกต้อง โคตรโคตรหนักใจถ้า ทุกคนไม่ใช่ดิฉันทุกคนไม่เข้าใจหรอกว่ามันโคตร มันโคตรหนักใจ มันโคตรหนักใจ นะคะ มันหนักใจนะทุกคนมันไม่ใช่เป็นเรื่องว่าไม่หนักใจ นั่นแหละ แต่ไม่ต้องกลัวหรอกดิฉันเป็นคนแบบ แยกแยะได้ดิฉันมีวุฒิดิฉันไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่หรือว่าอะไรนะอายุดิฉันอาจจะยังเด็กมากแต่วุฒิภาวะในบางเรื่องดิฉันว่าดิฉันก็มีอยู่พอประมาณ นะดิฉันก็มี วุฒิภาวะอยู่พอประมาณมีคนถามว่า แล้วจะไปทำไม กูไม่ไปเดี๋ยวแม่มึงก็ถามหาไงประเด็นที่กูไปเนี่ย กูไม่ไปเดี๋ยวพ่อมึงก็ถามหา แม่มึงก็ถามหาคอมเมนต์ถามหากู แซะกูไงคิดว่ากูคงไม่กล้าพูด พ่อมึงอะตัวดีเลยเดี๋ยวก็แซะถึงกู เพื่อนรักว่าไง เพื่อนรักไม่พูดเลยนะเงียบเลยนะมันไม่ใช่กูค่ะกูไม่ได้เป็นคนแบบเห็นแก่ พี่แก่น้องเห็นแก่ความสัมพันธ์แล้วกูจะแบบไม่พูดไม่ใช่กูค่ะ ไม่ใช่กูค่ะ ต้องตื่นก่อน พอไม่ไปไม่พูดก็แซะดิฉันไงก็แซะดิฉันไง ประเด็นคือถ้าไม่แซะก็อาจจะไม่พูดนะแต่ก็แซะกันไง เพื่อนรักว่าไงเพื่อนรักเงียบเลยนะที่คนอื่นเนี่ยโอ้โห พูดเป็นฉากเป็นฉากนะโอ้โหทีพี่ชายตัวเองเงียบเลยนะเนี่ยเวลาไม่พูดไงมันก็มี พวกอีลูกอีแซะไงมันก็แซะดิฉันไง ประเด็นที่ไม่ได้พูดไม่ได้กลัวอะไรหรือไม่ได้มีความลับอะไรใดๆทั้งสิ้นที่ไม่พูดเพราะว่าแค่ให้เกียรติพี่สมปองเพราะว่าเรื่องส่วนตัวของเขาเขาควรเป็นคนพูดก่อน คืออย่างน้อยเนี่ยเขาไม่ได้หลบไม่ได้หนีไม่ได้เลื่อนแถลงข่าวไม่ได้หนีหน้าสื่อไม่ใช่ พอถึงเวลา เฉลย ยอมรับเขาก็ยอมรับ เขาก็โพสต์ยอมรับว่าไม่ต้องย่อแล้วไม่ต้องมีอักษรย่อเขาเองแหละ โน่นนี่นั่นเขาก็มีความแมนในระดับหนึ่งของเขา พอดิฉันทักไปถามวันนี้ดิฉันทักไปถามเลยเพราะว่าพี่หนุ่มโทรมาแต่เช้าพี่หนุ่มคุณเห็นแบบนี้นะในรายการนะเขาเป็นคนทำงานมากคุณไม่รู้หรอกเบื้องหลังเนี่ย รายการ โหนกระแสเนี่ยตอนเที่ยงกว่าๆใช่ไหม รายการ ก่อนรายการโหนกระแสมีรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์อีกเข้าโหนกระแส เขานั่งโต๊ะจริงๆในรายการโหนกระแส เที่ยงกว่า แต่เขาตื่นเช้าทำงานตั้งแต่ 7 โมงนะทุกคนรู้ไหม ตั้งแต่ 7 โมง การทำหน้าที่ของพี่หนุ่มในบทบาทสื่อเนี่ยในมุมนึงเนี่ย ชื่นชมแกนะในมุมหนึ่งว่าแกทำการบ้าน แกเป็นคนทำการบ้านนะคะแกไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆถึงเวลาไปแบบนั่งแล้วก็สัมภาษณ์ไม่ใช่แกทำการบ้าน แกโทรหาดิฉันตั้งแต่6 โมงนู่นเพราะแกอยากให้พี่ปองโทรหาเนี่ยไม่ได้โทรหาเรื่องส่วนตัวเลยนะคะเรื่องที่จะไปพูดในรายการวันนี้แหละเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ เกี่ยวข้องกับพี่ปองโดยตรงเขาก็จึงอยากให้พี่ปองชี้แจงอย่างน้อยก็ต้องโฟนอินเพราะการหลบหน้านักข่าวมันไม่ช่วยอะไร มันไม่ช่วยอะไรหรอก ใช่ไหมล่ะคุณก็รู้อยู่โซเชียลยุคนี้ ถ้ามันได้ขุดแล้วมันได้เปิดแล้วมันก็เปิดยาวอะ สู้ว่าเราออกมาเคลียร์ไปดีกว่าเคลียร์ก็จบคนก็สิ้นสงสัยส่วนใครจะเชื่อไม่เชื่อก็สุดแล้วแต่คนในสังคมให้เขาตัดสินใจเอง ว่าเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็สุดแล้วแต่เขา แต่ถ้ามันมีประเด็นอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเราหน้าที่เราก็คืออย่างน้อยเพื่อปกป้องตัวเราเอง เราต้องชี้แจง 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 เพื่อประโยชน์ของตัวเราเอง เห็นไหมล่ะแต่สุดท้ายพี่สมปองเขาก็โฟนอินเข้ารายการเห็นไหมเขาก็ไม่ได้หลบไม่ได้หนี ไม่ได้อะไรนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเพราะว่าถ้าให้ดิฉันมีแค่ดิฉันในรายการและดิฉันไปนั่งพูดเรื่องพี่สมปองทุกคนก็จะ ไม่มีทางเชื่อดิฉันแน่นอนทุกคนก็จะบอกว่ามันเป็นพี่น้องกันมันต้องเข้าข้างกัน เรื่องของสมปองทำไมไม่ให้สมปองมาพูดทุกคนก็ต้องพูดอย่างนี้อยู่ดีโอเคเขาได้โฟนอินเข้ารายการทุกคนก็ได้ฟังในมุมมองของเขาและพี่หนุ่มก็ ตั้งคำถามอย่างเป็นกลางที่สุดแล้ว คุณดูแต่ละคำถามที่พี่หนุ่มถามสิโยนให้พี่ปองสิเขาก็ถามอย่างตรงไปตรงมา ใช่ปะล่ะ นะดังนั้นก็เห็นใจกันเถอะ เห็นใจกันเถอะ ดิฉันก็ทำหน้าที่ของดิฉันอย่างที่ดิฉันคิดว่าอย่างดีที่สุดแล้ว นะบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่น อย่างดีที่สุดแล้วความสัมพันธ์ความเป็นพี่เป็นน้อง ก็เห็นใจกันในมุมของความเป็นพี่เป็นน้องแต่ในแง่ของความรับผิดชอบต่อสังคม ทุกคนต่างก็ต้องทำพี่ปองก็ต้องทำเพราะพี่ปองก็เป็นอินฟูเหมือนกันกับดิฉัน เป็นคนที่ <coughs> แม้จะสึกมาแล้วก็ยังมีคน นับถือ <coughs> ศรัทธาอยู่ ดิฉันก็เช่นเดียวกันฉะนั้นทุกคนก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเอง ใช่ไหมล่ะ พี่ปองมีหน้าที่ชี้แจงในส่วนของตัวเองเพื่อให้ สังคมได้รับรู้ข้อเท็จจริงอย่างรอบด้านในมุมของ ตัวของเขาที่เป็นตัวต้นเรื่อง ดิฉันในฐานะที่มีความรู้จักกันดิฉันก็บอกเล่าได้เฉพาะแต่ในมุมที่ดิฉันได้รับรู้มาแค่นั้น ก็รู้มา70ก็เล่า70อีก30ก็พี่ปองก็ชี้แจงมันถูกแล้วมันไม่ได้มีอะไรที่ต้องแบบ ไม่เข้าใจต่อกันไม่มีระหว่างดิฉันกับพี่ปองไม่ควรมี เพราะดิฉันได้ฟังมา70ดิฉันก็บอกไปตาม70ส่วนอีก30ก็เป็นเรื่องที่พี่ปอง ชี้แจงเองซึ่งดิฉันไม่ได้รับรู้ ไม่ได้รับทราบนะคะก็ หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยค่ะ นะคะฝากกดติดตามด้วย นะคะ มันยากนะมันอยู่ในจุดนี้ใครไม่เป็นดิฉันจะไม่เข้าใจว่ามันทำใจลำบากมาก มันทำใจลำบาก มันทำใจลำบากแต่ดิฉันคิดว่าดิฉันได้ทำหน้าที่อย่างดีแล้วอย่างเป็นกลางที่สุดแล้ว สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนก็ ใช้วิจารณญาณของตัวเองในการชั่งใจเอาเองก็แล้วกันนะคะเพราะว่าทุกคนก็มีสติปัญญาพอๆกันดิฉันเชื่อแบบนี้ <coughs> คนในสังคมเขาก็มีวิจารณญาณและสติปัญญาที่เขา จะเลือกได้ว่าเขาจะเชื่อใครไม่เชื่อใครกี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ <laughs> นะคะ กลับจันทบุรีเลยหรือเปล่ากลับค่ะทุกคนอ่ะกดอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยรบกวนนิดนึง 7,000 คนดิฉันรู้ว่าพวกคุณน่ะชอบ <coughs> ชอบมาฟังเรื่องชาวบ้าน แต่ อะไร
พี่ส้มโทรมาว่าอยากขอให้เข้าขึ้นไลฟ์หน่อยตอน5 โมงแบบคุยกันแซวกันพี่น้องครับ
อ๋อได้สิ5 โมงใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็เนี่ยไลฟ์อยู่เดี๋ยวขอบอกว่าขอขายทุเรียนแป๊บหนึ่ง อ่ะ ฮัลโหลค่ะพี่ส้ม
ค่ะ
ฮัลโหลจ้ากี่ไลฟ์กี่โมงนะ
ประมาณ5 โมงแต่ว่าน่าจะ late แหละ
late หน่อย
ยังไม่เดินลงมา
late หน่อยเพราะว่าหนูไลฟ์ช่องหนูอยู่เดี๋ยวหนูขอขายทุเรียนแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวหนูขึ้นคู่
ได้ได้ค่ะประมาณ
นะ
กี่โมงค่ะ
สัก 5:20อะไรประมาณเนี้ย
ประมาณ
ได้ไหม
อ๋อ5 โมงครึ่งอะไรก็ได้หลัง 5 โมงครึ่ง
ได้เนาะได้พอดีหนูเดินทางพอดีค่ะ
อ๋อได้ได้ค่ะ
ได้จ้าได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ข้าวด้วย
อ่ะทุกคนถ้าอยากให้ดิฉันไปขึ้นไลฟ์กับพี่ปองนะ เดี๋ยวดิฉันจะขึ้นไลฟ์แล้วเดี๋ยวดูคู่แล้วเดี๋ยวคุยกัน ต่อหน้าเลยไม่ต้องมาคุยคนละทีกดตะกร้าก่อนสั่งทุเรียนให้ก่อนคนละหนึ่งออเดอร์ คนละหนึ่งออเดอร์ ขอแค่หนึ่งออเดอร์ค่ะตอนนี้เลย
มันไปยังไม่แก่หรอ
อุดหนุนทุเรียนหน่อยอุดหนุนทุเรียนทอดหน่อย ขอดูนี่ไงทุเรียนทอดนี่แต่ว่าถุงใหญ่ให้นักข่าวไปแล้ววันนี้ให้พี่นักข่าวช่อง3ไปแล้ว เหลือแต่เกรด B เกรด B มีโปรดีมากนะ2ถุงเหลือ350 2ถุงเหลือ350อุดหนุนหน่อยนะคะขอ1ออเดอร์ 6,000 คนขอสัก60คนก็พอ 6,000 คนขอ60คนก็พออุดหนุนหน่อยนะคะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะ สมปองคุยกันอย่างเนี้ยเดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์เดี๋ยว5 โมงขึ้นขึ้นไลฟ์กับพี่ปองเดี๋ยว5 โมงขึ้นขึ้นไลฟ์กับพี่ปองเลยโอเคปะล่ะ โอเคไหม ถ้าโอเคกดก่อนค่ะขอคนละ1ออเดอร์นะคะใครใจดี 6,000 ท่านขอแค่1ออเดอร์แค่นั้นเองค่ะ อุดหนุนทุเรียนดิฉันก่อนนะคะดิฉันคือแม่ค้านะคะทุกคนดิฉันคือแม่ค้าค่ะ นะคะ งานหลวงงานลาด งานหลวงงานลาดงานตัวเองก็ต้องได้ประโยชน์ด้วยนะคะดิฉันก็ไม่ได้อยู่บ้านวันนี้ฉันก็ไม่ได้ขายของเนี่ยก็ต้องเดินทางฉะนั้นก็ support ดิฉันด้วยสั่งทุเรียนไปทานเถอะค่ะเป็นทุเรียนเกรด อันนี้เป็นเกรด B นะคะรสชาติจะเหมือนแบบพรีเมียมเลยเพียงแต่ว่าชิ้นจะเล็กนิดนึง ถ้าใครอยากได้แบบพรีเมียมก็กดแบบพรีเมียมนะคะเป็นกำลังใจให้ขอให้ผ่านมันไปได้ขอบคุณค่ะแพรรี่คือตัวจริงกดตะกร้าก่อนขอแค่กดตะกร้าก่อนแค่นั้นเลยไป 5,800 ท่าน 5,800 ท่านกดตะกร้าเลยแค่นั้นเลย28คนกำลังดูสินค้า1คนกดหรือยังคะรู้เลยแพรรี่ให้ใจพี่ปอง มากแคร์ความรู้สึกก็ต้องแคร์ค่ะเราเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะเราก็ผ่านชะตากรรมมาด้วยกันดิฉันกับพี่ปองผ่านชะตากรรมมาด้วยกันอะไรมาด้วยกันมีคนบอกว่าโหนกระแสก็ได้ค่าน้ำมันอยู่มั้งชีวิตจะเอาแค่นั้นเหรอคะ ชีวิตจะเอาแค่นั้นเหรอพออยู่ไปวันๆเนี่ยเหรอจากกรุงเทพไปจันทร์มันไม่ได้ใกล้นะคะและไม่ต้องกินเลยเนี่ยซื้อ KFC เนี่ย ไปฝากหลานอีกเนี่ยซื้อ KFC มา3ถังเพราะว่าอยากได้ figure มันของ KFC อุดหนุนเถอะค่ะอุดหนุนเถอะ อุดหนุนเถอะค่ะ 5,000 คนมันไม่ได้ทำให้ดิฉันรวยหรอกนะอุดหนุนดิฉันเถอะ ดิฉันยังมีภาระหน้าที่นะคะบ้านก็ยังไม่เสร็จเนี่ยขายทุเรียนก็ ไปลงไปเป็นอิฐเป็นปูนอยู่ที่บ้านนะคะไปแม่ค้าแม่ขาย1ออเดอร์มาเลยค่ะ ไม่นอนกรุงเทพครับไม่นอนค่ะพี่เพราะว่าอยากกลับบ้าน ถ้านอนกรุงเทพค่าใช้จ่ายบานตะไทยอีกนะคะเปิดห้องพักอีก2ห้องอีก โอ้โห เนี่ยมาแล้วหนึ่งบ้านมาแล้วเนี่ยคนใจดีเขามีเนี่ยคนใจดีเขามีอยู่ มาแล้วหนึ่งบ้านพี่ไข่มุกขอบคุณค่ะขอแค่หนึ่งบ้านนะคะช่วยดิฉันเถอะไปแล้วเดี๋ยว 5:30 ดิฉันจะไลฟ์กับพี่ปองเพื่อนก็ต้องห่วงเพื่อนกันเป็นธรรมดานะคะนะคะ ความคิดเห็นส่วนความคิดเห็นค่ะความสัมพันธ์เรายังเหมือนเดิมนะจ๊ะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงพี่ไข่มุกสวัสดีค่ะไปเลยค่ะขอบคุณนะคะขอหนึ่งบ้านจ้าไป 3,000 4,000 ร้านกาแฟเปิดหรือยังยังไม่เปิดค่ะ ยังไม่เปิดค่ะนะคะอยากให้ดิฉันเปิดเร็วๆต้องอุดหนุนก่อน นะคะเป็นค่าปูนค่าทราย ขอแค่หนึ่งบ้านนะจ๊ะกดได้เลยค่ะคุณแม่ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณทุกคนที่เอ็นดูเลยจ้าหนึ่งบ้านนะคะ ส่งกำลังใจให้แพรรี่ขอบคุณค่ะเนี่ยแค่ทุกคนอุดหนุนทุเรียนดิฉันสักบ้านหนึ่งดิฉันหายเหนื่อยเลยเอาจริงๆไอ้ที่ ทั้งหมด แม่แดงขอบคุณค่ะแม่แดงขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะขอบพระคุณค่ะ ไปแค่สักถุงหนึ่งก็แบบชื่นใจแล้วทุกคน ไปนะคะ ดิฉันต้องขายของจะว่าดิฉันแบบยังไงก็ช่างเถอะนะคะ แล้วเดี๋ยวดิฉันเล่าต่ออยากรู้เรื่องไหนเตรียมถามได้เลยขอแค่ตะกร้ามันขอแค่ตะกร้ามันเดินแค่นั้นเอง ขอแค่ตะกร้ามันเดินแค่นั้นเองค่ะอยากรู้เรื่องไหนพูดได้เลยเดี๋ยวคุยให้ฟัง นะคะยินดีคุยด้วยทุกเรื่องทุกราว แต่ตอนนี้ช่วยอุดหนุนก่อนเถอะสักออเดอร์หนึ่ง ชุดสวยป่าสวยขอบคุณค่ะนี่แต่งหน้าแล้วก็ต้องให้มันคุ้มหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ20บ้านแล้วค่ะแม่ขอบพระคุณค่ะเร็วมากออเดอร์มาเร็วมากมารัวมากวันนี้อะไรวะ โดนคดีโอ้ยังไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะยังไม่ไปถึงขั้นคดีหรอกค่ะ ยังไม่ถึงค่ะนะคะทุเรียนก่อนเลย1บ้าน1ออเดอร์นะคะ 4,000 ท่านกลับขอบพระคุณทุกคนค่ะ ขอแค่1บ้าน support กันหน่อยนะคะขอแค่1บ้าน support กันหน่อยนะคะ ไป อุดหนุนอะไรอะสั่งแล้วขอบคุณค่ะสั่งแล้วขอบคุณค่ะมีแบบพรีเมียมนะคะที่ปักตะกร้าอยู่พรีเมียมมีเกรดพรีเมียมกับเกรด B นะคะใครอยากกินแบบชิ้นใหญ่ๆแนะนำให้สั่งแบบพรีเมียมนะคะใครอยากกินแบบเกรด B ประหยัดงบหน่อยก็อันนี้เลยค่ะ สั่งแล้วค่ะขอบคุณค่ะมี2อันอุดหนุนแล้วค่ะแบบพรีเมียมกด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 ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอย่าทิ้งคุณสมปองอย่าทิ้งคุณสมปองนะคะสู้มาด้วยกันไม่ทิ้งค่ะไม่เคยทิ้งเลย ไม่เคยทิ้งเลยค่ะเพียงแต่ว่าตอนหลังอาจจะไม่ได้เห็นแบบว่าถ่ายรายการด้วยกันหรือว่าไลฟ์ด้วยกันถ่ายคลิปด้วยกันเพราะว่าเราก็ต่างคนต่างมีภาระแต่ว่าความสัมพันธ์ก็ยังเหมือนเดิมนะคะย้ำตรงนี้เลยต่างคนต่างก็ เราเป็นฆราวาสนะคะนะต้องเข้าใจนิดนึงสึกออกมาเราก็แล้วเราเพิ่งสึกออกมามันยังไม่ได้ไม่กี่ปีมันเป็นช่วงที่เราต้องสร้างเนื้อสร้างตัวก่อน สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยอ่ะเราต้องตั้งหลักให้ได้ทุกคนอันนี้คือสิ่งสำคัญนะคะสำหรับดิฉันนะดิฉันแบบจะตระหนักอยู่เสมอว่า เราต้องรีบสร้างเนื้อสร้างตัวให้ได้ในช่วงที่เรายังมีคนรักคนเอ็นดูเพราะว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันไม่แน่ไม่นอนนะคะมีขึ้นมีลงมันคือสัจธรรม ฉะนั้นช่วงที่เรายังมีชื่อเสียงคนยังพอรู้จักมีคนรักคนเอ็นดูเราต้องรีบสร้างเนื้อสร้างตัวทำมาหากิน ทำมาหากินนะคะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะลำบาก เพราะว่าเราสึกออกมาตอนเราแบบ เราต้องเริ่มใหม่อ่ะเราต้องเริ่มต้นใหม่อ่ะเข้าใจไหมอย่างดิฉันน่ะคนก็ดูถูกดูแคลนไม่ว่าดิฉันหรือพี่ปองหลายคนก็ดูถูกดูแคลนไงไปบวชตั้งแต่เด็กทำมาหากินอะไรไม่ได้หรอกออกมาเดี๋ยวก็ไปไม่รอดใช่ปะล่ะ นะคะนั่นแหละ เข้าใจนะเข้าใจมุมดิฉันนะเราก็ต้องต่างคนต่างตั้ง เราทำมาหากินก่อนเดี๋ยวตั้งหลักได้แล้วอะไรได้แล้วก็ มีโอกาสมีเวลาก็จะได้เจอกันบ่อยขึ้น นะคะ อ่ะไป ทุกคนกดตะกร้าเลยกดตะกร้าเลยไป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  ถุงเดียวไม่พอกดเลยค่ะแม่สวัสดี 4,000 ท่านนะคะสวัสดี 4,000 ท่านนะคะกดได้เลยค่ะ ไปไทยแพรรี่ทำดีที่สุดแล้วขอบคุณพี่ทัชชาค่ะทุเรียนกวนก็อร่อยใช่มีทุเรียนกวนด้วยนะ ทุเรียนกวนพรีเมียมนะไม่ใส่แป้งไม่ใส่สารนะจ๊ะกดตะกร้าได้เลย 4,000 ท่าน 4,000 คนขอ 40 คนขอแค่ 10% พอค่ะ 4,000 คนขอ 40 คนใครเอ็นดูดิฉันกดตะกร้าได้เลย เกรด B เนี่ยมีโปร2ถุงลดเหลือ350 350กดตะกร้าเลย350กดตะกร้าเลย ไป อุดหนุนหน่อยนะคะ 3,900 ท่าน เกรด B จะแผ่นเล็กแต่ถ้าอยากได้แบบเต็มปากเต็มคำแบบชิ้นใหญ่ให้กดอันนี้นะคะนี่ตะกร้านี้นะครับจะเป็นแบบพรีเมียมเลย เกรด A พรีเมียมรสชาติดีแถมแผ่นใหญ่ นะ นะคะ35 คนแล้วไปแม่กดเลยค่ะ เดี๋ยว 5:30 เนี่ยขออนุญาตขายแค่ถึง 5:30 แล้วเดี๋ยวขึ้นไลฟ์กับพี่ปอง ใครอยากให้ดิฉันแบบคุยกับพี่ปองแบบเปิดอกนะคะแล้วเดี๋ยวรอเลย ไปเอ็นดูจังเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ลองนั่งนั่นแหละอ่ะ นะอ่ะ ไปใครจะฮิวใจดิฉันกดตะกร้าเลยค่ะการฮิวใจที่ดีที่สุดคืออุดหนุนสินค้านะคะดิฉันจะมีกำลังใจ นะคะใช่สงสารพี่ปองแกเป็นคนตรงๆแกพูดตรงนะคะแกก็พูดตรง และดิฉันก็ไม่คิดว่าแกจะมีเหตุผลอะไรต้องปกปิดมีความลับต่อดิฉันนะคะก็ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนั้น นะคะ 3,600